มาครับขบวน 725 นะครับ มาในเวลา 6:57 น.นะครับ ต้นทางท่าม่วงปลายทางกาญจนบุรีนะครับ โอ้โหวิ่งไป เฉียวหัวขึ้นมา 4303 ครับ ครับผ่านขึ้นครับอันต้อมนับ 4303 ไปแล้ว รอบเช้านะครับโดตามด้วย 260